titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ เมื่อเร็วๆนี้หัวข้อมินิซีรีส์ของเสี่ยวจ้าน ที่ได้รับเลือกให้เป็น High School Exam Paper ได้ก่อให้เกิดการพูดคุยกันอย่างดุเดือด ส่วนใหญ่มาจากสองด้าน หนึ่งก็คือตัวของมินิซีรีส์เอง ไม่ว่าจะเป็นรายการ คุณภาพหรือเนื้อหาหลัก ความหมายของผลงานที่ยอดเยี่ยมทั้งหมด จึงค่อนข้างดีที่จะคัดเลือกเข้าสู่ ข้อสอบของชั้นม สาม และให้นักเรียนหลายคนเขียนบทความถึงเรื่องนี้ อีกเรื่องหนึ่งก็คือที่มาของข่าว และสามารถเผยแพร่ได้ง่าย ผู้จัดการมินิซีรีส์เป็นหนึ่งในการรับรองมากมายของเสี่ยวจ้าน จิงตงอิเล็กทริก ซึ่งเรามักจะคุ้นเคยเป็นอย่างดี ในมินิซีรีส์เรื่องแบ็คที่เผยแพร่ล่าสุด อันที่จริงแล้วเสี่ยจิงได้เขียนบทความหลายเรื่อง เกี่ยวกับมินิซีรีส์ของเสี่ยวจ้าน โดยรวมแล้วจุดประสงค์หลักก็เพื่อแนะนำฮีโร่ในเบื้องหลังของความสำเร็จเหล่านั้น ตั้งแต่ผู้ปฏิบัติงานด้านภาพยนตร์ในวงการบันเทิง ไปจนถึงโค้ชที่ไม่รู้จักในเวที และฮีโร่อวกาศที่ได้รับการคัดเลือก โดยจังเคอร์ Nine Day to Erasing the Moon เสมอ พวกเขาเป็นฮีโร่ที่คู่ควรแก่การชื่นชมและเสียงปรบมือจากทุกคน นี่คือความตั้งใจดั้งเดิมของมินิซีรีส์ของเรื่องนี้ เป็นสิ่งที่นักแสดงเจ้าเหวินโจและเสี่ยวจ้านต้องการตีความ และยังเป็นคุณค่าที่ผู้กำกับเจียจังเคอร์ต้องการถ่ายทอดอีกด้วยนะคะ ดังนั้นคราวนี้มินิซีรีส์เรื่องนี้จึงได้รับเลือกเข้าสู่ กระดาษข้อสอบระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มันคือความหมายที่มีอยู่อย่างแม่นยำ และฉันหวังว่าจะส่งต่อไปยังนักเรียนส่วนใหญ่ และให้พวกเขารวมพวกเขาเหล่านี้ไว้ในความเข้าใจ ในสังคมแห่งยุคสมัยหรือตนเอง การคิดการวางแผนชีวิตเพื่อเขียนบทความ และยังได้ปรากฏเป็นสื่อเพื่อขยายความหมายหลักของมินิซีรีส์เรื่องนี้ว่า มีกลุ่มคนที่สามารถให้คุณตอบแทนพวกเขาได้อย่างมั่นใจ ความหมายของการมีอยู่ของพวกเขาก็คือ การทำให้คุณลืมการมีอยู่ของพวกเขา เป็นการยืนอยู่ข้างหลังคุณที่แข็งแกร่งกว่าและเคียงข้างกัน คุณไม่จำเป็นต้องจดจำฉัน เว้นแต่คุณต้องการฉัน เมื่อเห็นเช่นนี้ก็อดไม่ได้ที่จะหันกลับมามองสิ่งต่างๆ ในสมัยเรียนในขณะนั้น ระบบการประเมินทั้งหมดยึดตามคะแนน และคะแนนทั้งหมดมาจากความรู้ความสามารถและความชำนาญส่วนตัว จากตอนนี้ก็คือขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ของคุณกับผู้นำว่าเป็นอย่างไร และขึ้นอยู่กับว่าคุณมีความฉลาดทางอารมณ์สูงแค่ไหน แน่นอนว่าระบบของนักเรียนและสังคม ไม่สามารถรวมเข้าด้วยกันได้เสมอไป เพราะระบบการประเมินนั้นแตกต่างกัน และทุกอย่างก็แตกต่างกันอีกด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังเป็นมูลค่าแก่การกล่าวขวัญว่า แบรนด์จิงตงยังได้เตรียมบล็อกบัสเตอร์ใหม่สำหรับเสี่ยวจ้าน นั่นก็คือการเพิ่มเติมในสถานีรถไฟใต้ดิน เป่ยฉางกวงทั้งหมด ด้วยโปสเตอร์ส่งเสริมการขายของเสี่ยวจ้าน นี่ก็แสดงให้เห็นถึงความสวยงามของบรรยากาศ ไม่เพียงแต่ทำให้ทุกคนรู้สึกถึงความเจริญรุ่งเรือง และความมั่งคั่งของแบรนด์เท่านั้น แต่ยังได้ทำให้บรรยากาศของวันตรุษจีนเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ และเต็มไปด้วยบรรยากาศของเทศกาลฤดูใบไม้ผลิ เมื่อเราออกไปเราจะสามารถเห็นโปสเตอร์ของเสี่ยวจ้าน ในทันทีที่เราเงยหน้าขึ้นมอง และเมื่อเราหันหลังกลับ เราจะเห็นถึงความสุภาพของการก้มศีรษะของเขา มันจะต้องนำความสุขมาสู่หัวใจของผู้คนนับไม่ถ้วน อย่างแน่นอนค่ะ เมื่อเร็วๆนี้เมื่อทุกคนคิดถึงเซียวจ้านมากขึ้นเรื่อยๆ จู่ๆก็มีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้น นั่นก็คือเซียวจ้านได้ปล่อยบล็อกบัสเตอร์โปรโมทใหม่สำหรับแบรนด์การรับรองของนาฬิกาสวิสสุดหรูเซนิตบนแพลตฟอร์มโซเชียลในบล็อกบัสเตอร์นี้ ไม่เพียงแต่สะท้อนถึงอารมณ์ผู้บริหารระดับสูงของเซียวจ้านเท่านั้น แต่ยังทำให้แฟนๆนับไม่ถ้วนเรียกเขาว่า หล่อเท่หรูหราและสง่างามมากค่ะ ไม่นานหลังจากการเปิดตัวของบล็อกบัสเตอร์ชุดใหม่นี้ ก็กลายเป็นที่นิยมบนแพลตฟอร์มโซเชียลในทันที ไม่เพียงแต่กลายเป็นการค้นหาที่ร้อนแรงอย่างรวดเร็วเท่านั้น แต่ยังมีการกดไลค์มากกว่า สี่ ล้านครั้งในเวลาเพียงวันเดียว ต้องบอกเลยว่าความนิยมที่ร้อนแรงเช่นนี้ เป็นการตอกย้ำความดังของเซียวจ้านอีกครั้ง และการรับรองนี้ดูเหมือนว่าจะแสดงให้เห็นว่าเซียวจ้านไอดอลคุณภาพสูงกำลังเป็นที่รักของผู้คนมากขึ้นเรื่อยๆ แน่นอนว่าความรักของทุกคนเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดของความเป็นเลิศของเซียวจ้าน เพราะทุกวันนี้ตราบใดที่คนที่ไม่ปิดตา จะพบว่าเซียวจ้านเป็นชายหนุ่มที่เต็มไปด้วยพลังบวก และไอดอลสามมุมมองคุณภาพสูงอย่างแน่นอน หลังจากที่ได้เห็นโฆษณาบล็อกบัสเตอร์ล่าสุดของเซียวจ้าน ชาวเน็ตก็ฝากข้อความว่าเซียวจ้านหล่อและหล่อมาก จากการยกย่องของชาวเน็ตทำให้รู้สึกได้ชัดเจนว่า ภาพลักษณ์ที่ดีของเซียวจ้านนั้นเป็นที่รู้จักอย่างแน่นอน แม้แต่เซียวจ้านที่กลายเป็นผู้ชายที่หล่อและมีเสน่ห์ที่สุดในโลก คุณค่าของใบหน้าของเขาเป็นที่ยอมรับของสาธารณชน มาตรฐานระดับโลกที่ได้รับการยอมรับสำหรับรูปลักษณ์ที่สูงเช่นนี้ เป็นเพียงข้อดีของเซียวจ้านเพียงอย่างเดียว สำหรับคนที่รู้จักเซียวจ้านจะรู้ดีว่า เขาก็ไม่ได้ด้อยกว่ารูปลักษณ์ของเขาในหลาย ๆ ด้าน โดยเฉพาะความใจดีและลักษณะนิสัยของเขา ความสามารถและการทำงานหนัก แม้ว่าเขาจะได้รับการยอมรับจากวงการบันเทิงระดับโลก เขาก็เป็นนักแสดงหนุ่มที่ได้รับความนิยม และความก้าวหน้าที่สุด นอกจากนี้ยังเป็นการรวมตัวที่ยอดเยี่ยมในตัวเขา ซึ่งทำให้เซียวจ้านเปล่งประกายบนเวทีโลกในทุกๆด้าน ตัวอย่างเช่น ในภาพวิดีโอที่โด่งดังของเซนิตนี้ เป็นหนึ่งในการรับรองที่มีชื่อเสียงมากมายของเซียวจ้าน และเนื่องจากมีการรับรองรายละเอียดสูงมากมายในความร่วมมือ ระหว่างแบรนด์ของข้อกำหนด ไม่ว่าจะเป็นเซียวจ้านหรือหลาย ๆ แบรนด์ พวกเขาทั้งหมดได้บรรลุผลที่เป็นประโยชน์ร่วมกัน และความนิยมอย่างสูงของแคมเปญนี้ ยังเป็นภาพที่แท้จริงของผลประโยชน์ร่วมกัน ระหว่างเซียวจ้านกับแบรนด์ต่าง ๆ อีกด้วย จะเห็นได้ว่าชื่อเสียงของเซียวจ้านในด้านการรับรองของดารานำโชคตัวน้อย ไม่ได้เป็นแค่การพูดคุยเท่านั้น ความช่วยเหลือที่เขานำมาสู่แบรนด์ ก็คือการทำให้แบรนด์พึงพอใจอย่างมากค่ะ ดังนั้นตอนนี้เราจะเห็นได้ว่าแบรนด์ต่างๆ มากขึ้นเรื่อยๆ ที่เชิญเซียวจ้านให้ความร่วมมือ จากการประกาศอย่างเป็นทางการของการรับรองระดับสูง สองรายการเมื่อต้นปีใหม่ อาจเป็นไปได้ว่าเซียวจ้านจะร่วมมือกันมากขึ้นในอนาคต ในช่วงปีใหม่ทุกคนมีความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ของเทศกาลฤดูใบไม้ผลิ มากที่สุด วันนี้สถานีโทรทัศน์ดาวเทียมต่างๆ ได้ประกาศรายชื่อศิลปินที่เข้าร่วมงานกาล่าเทศกาลฤดูใบไม้ผลิอย่างต่อเนื่อง ในบรรดาศิลปินมากมาย เซียวจ้านไม่ได้พบเห็นมาเป็นเวลานานแล้ว และทุกคนต่างก็คาดหวังที่จะได้เห็นเขาบนเวที จนถึงตอนนี้เรายังไม่ได้รับข่าวใดๆ เกี่ยวกับงานกาล่าเทศกาลฤดูใบไม้ผลิจากเซียวจ้าน ต้องบอกว่าทุกคนโชคดีมากที่ชอบคนอย่างเซียวจ้าน ไอดอลแบบนี้ไม่เพียงแต่สามารถกระตุ้นให้ตัวเองเติบโตขึ้นเท่านั้น แต่ยังมีจิตวิญญาณที่กล้าหาญอีกด้วยนะคะ แม้ว่าเซียวจ้านจะไม่ได้เข้าร่วมงานกาล่าเทศกาลฤดูใบไม้ผลิทางทีวีดาวเทียม แต่ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อความคาดหวังของทุกคนที่มีต่อเขา ท้ายที่สุดแล้วการเคลื่อนไหวของปฏิบัติการชิงหลาง สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา และดาราดังอย่างเซียวจ้านจะถูกพูดคุยกันอย่างเป็นธรรมชาติในทุกๆที่สำหรับความคิดเห็นของสาธารณชนที่ไม่จำเป็น เซียวจ้านเองก็กลายเป็นคนไม่ยึดติดและติดดินมาโดยตลอด ซึ่งก็เป็นความชัดเจนสำหรับทุกคน อันที่จริงเซียวจ้านไม่ได้เข้าร่วมงานกาล่าเทศกาลฤดูใบไม้ผลิในปีนี้ไม่ใช่ว่าไม่มีใครสนใจหรือเชิญเขา แต่เขากำลังยุ่งกับเรื่องอื่น งานเลี้ยงแรกก็คือพิธีประจำปีภาพ และเสียงออนไลน์ของ China Dream My Dream Online ที่นำโดยหน่วยงานวิทยุ ภาพยนตร์และโทรทัศน์ของรัฐ และร่วมกันจัดโดย แปด แพลตฟอร์มภาพ และเสียงออนไลน์ พิธีใหญ่นี้จะเปิดตัวในวันที่สองของปีใหม่ หรือวันที่สองกุมภาพันธ์ ดังนั้นเซียวจ้านจึงต้องเตรียมการอย่างรอบคอบสำหรับพิธีการอันยิ่งใหญ่นี้ และเขาไม่มีความตั้งใจที่จะใช้เวลาเข้าร่วมงานกาล่าเทศกาลฤดูใบไม้ผลิในเวลานี้ ในปีนี้ก็มีผลงานที่โดดเด่นของเขาออกอากาศเช่นเดียวกันค่ะ เพื่อเป็นการรำลึกและยกย่องผลงานอันยอดเยี่ยมเหล่านี้ เซียวจ้านอาจกล่าวได้ว่าได้เตรียมพิธีอันยิ่งใหญ่อย่างจริงจัง ผลงานที่ยอดเยี่ยมหลายอย่างในปีนี้เช่น เอ็ดฟอร์ด และละครประวัติศาสตร์เรื่อง Awakening Age เป็นต้น ละครเหล่านี้ได้รับความสนใจจากทุกคน และยังคงได้รับความนิยมอย่างมาก นอกจากนี้เมื่อไม่กี่วันมานี้ ภาพรอยเตอร์ของเซียวจ้าน หยางมี่ ตีลี่เลอป่า และหยางหยาง ที่เข้าร่วมพิธีโสตธนูปกรณ์ออนไลน์ประจำปีของจีน ที่เผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ตและกลายเป็นการค้นหายอดนิยมในวันเดียวกันนั้น ทางด้านของแพลตฟอร์มโยคูวิดีโอ และมิกุวิดีโอ ยังได้เผยแพร่และโพสต์ภาพรอยเตอร์ของเซียวจ้านอีกด้วยนะคะ ในขณะนั้นแฟนๆหลายคนยังได้กล่าวว่า โฆษกของ Tencent Video เป็นตัวแทนของละครของ ไอ จี อี ในพิธีของงานนี้ แต่โยคูก็ได้โพสต์ภาพก่อนใคร ซึ่งก็ได้ทำให้หลายคนถึงกับงงและรู้สึกขำ แต่ในขณะนั้นภาพดังกล่าวเป็นภาพของรอยเตอร์ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นการประกาศกึ่งทางการเท่านั้น ไม่ใช่การประกาศอย่างเป็นทางการจริงๆ ต่อมาในเย็นวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม แพลตฟอร์ม ไอ จี อี ได้ประกาศอย่างเป็นทางการของงาน China Internet Audio Visual Annual Festival และจากนั้นก็กลายเป็นการค้นหายอดนิยมบนเวยป๋อในทันที เนื่องจากมีชื่อของเสี่ยวจ้านอยู่ในนั้น และเสี่ยวจ้านคือนักแสดงที่ดังที่สุดในวงการบันเทิงในประเทศในขณะนี้ และความนิยมของเขาก็พุ่งสูงขึ้นมาก แพลตฟอร์ม ไอ จี อี ได้ประกาศรายชื่อชุดแรก ของนักแสดงที่เป็นตัวแทนของกองทัพเอสทั้งเก้าแห่ง ในเรื่องเอ็ดฟอร์ด เช่น เสี่ยวจ้าน หวงจิงอี และนักแสดงคนอื่นๆในเรื่องนี้อีก แปด คน และต่อมาได้ประกาศตัวแทนของนักกีฬาเยาวชน เมิงหราน เหรินเจียหลุนเป็นตัวแทนของทุกชาติภพกระดูกงดงาม จูอี้หลงเป็นตัวแทนของกบฏจลาจล เกาซีหลินและซ่งอี้เป็นตัวแทนของสามีข้าเป็นฮีโร่ และตงจือเหลียนเป็นตัวแทนของปริศนาฆาตกรลับ หวงเสียนและซ่งควีนเป็นตัวแทนของตำนานลั่วหยาง และหวังอี้ป๋อไม่ปรากฏอยู่ในรายชื่อ เนื่องจากในขณะนี้หวังอี้ป๋อกำลังทำงานอย่างหนัก และถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง King of the Sky ในกานซู เหรินเจียหลุนร้องเพลงลู่อี้ จูอี้หลงร้องเพลง Farewell หวงเสียนและซ่งควีนร้องเพลง The Wind Is in ลั่วหยาง เกาซีหลินได้ซ่งอี้ร้องเพลง Water Melody Song Head เซียวจ้าน หวงจิ้งอี และจิวเหลียนซาง ร้องเพลงสามเพลง มาตุภูมิของฉันและทางเดียวเท่านั้นที่ธรรมดา สำหรับเพลงนี้เซียวจ้านอาจจะเป็นคอรัส จากนั้นหวงจิ้งอีก็มีเพลงโซโล่ และเซียวจ้านก็พูดคุยถึงตัวละครของกุยเย่ นอกจากนี้เซียวจ้านและนักแสดงนำคนอื่นๆ ก็จะมีการร้องเพลงคอรัสร่วมกัน กล่าวคือในวันที่สองกุมภาพันธ์ หรือในวันที่สองของเดือนแรกของปีใหม่ พิธีจะอุ่นเครื่องในเวลา สิบแปดนาฬิกาเวลาไทย และพิธีจะเริ่มเวลา สิบเก้านาฬิกาเวลาไทย จะมีการเดินพรมแดงและรายการ Starlight Up ไม่แพ้งานของ Starlight Award ที่ผ่านมาอย่างแน่นอนค่ะ เราสามารถตั้งหน้าตั้งตารอได้เลยนะคะ เพราะเฉินชิงลี่ระเบิดและร้อนแรงมากในปี สองพันสิบเก้า ความนิยมของเซียวจ้านได้แพร่หลายไปทั่วทั้งเอเชียในเวลานั้น และสามแพลตฟอร์มของ Tencent Video iQIYI และ Youku ที่เกี่ยวข้องสำหรับเขา ในปี สองพันสิบเก้า เซียวจ้านได้เข้าร่วมพิธี Skimming Night ซึ่งจัดโดย iQIYI ในขณะนั้นเขานั่งกับหลี่เชียน และ iQIYI ยังทำการตลาด และโพสต์ข้อความพิเศษว่า หลี่เชียนและเซียวจ้านมีสไตล์ที่เหมือนกัน ฤดูร้อนกลับมาแล้ว เป็นผลให้ Tencent Video ไม่สามารถอยู่นิ่ง ๆ ได้ อย่างไรก็ตามเฉินชิงลิ่งเป็นผลงานที่ออกอากาศ โดย Tencent Video ดังนั้นเขาจึงโพสต์ตอบกลับ iQIYI ว่า มันจะเป็นฤดูหนาวที่ยิ่งใหญ่ และคิดว่าฤดูร้อนกำลังจะกลับมา ในเวลานั้นโยคูก็ต้องการส่วนแบ่งของความนิยมนี้ด้วยเช่นกัน และกล่าวว่า อย่าสนใจฤดูหนาวและฤดูร้อน เพียงแค่สนใจช่วงเวลา ฉันอยากสวยคนเดียว นี่แสดงให้เห็นว่าเซียวจ้านเป็นที่นิยมอย่างมากเพียงใด โดยไม่คาดคิด ฉากที่มีชื่อเสียงนี้ได้ปรากฏขึ้นอีกครั้ง เซียวจ้านเป็นนักแสดงคุณภาพสูงที่สามารถอวดแพลตฟอร์มหลักได้ การแข่งขันและความหมายแฝงของทั้งสามแพลตฟอร์มก็แอบแซวกัน ทำให้ชาวเน็ตและแฟนๆดูมีความสุข เซียวจ้านได้กลายเป็นกระแสที่ร้อนแรง กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ ไม่ว่าเขาจะนำความนิยมไปที่ไหน ผู้ชมก็อยู่ที่นั่น ไม่มีการกล่าวเกินจริงที่จะบอกว่า รูปลักษณ์ของเขาเพียงอย่างเดียวมีแนวโน้มที่จะส่งผลต่อเรตติ้งในระดับสูงอย่างแน่นอนค่ะ โยคูเป็นผู้นำในการโพสต์ข้อความแยกรอยเตอร์ เกี่ยวกับเซียวจ้าน ชาวเน็ตถามด้วยใบหน้าที่มีเครื่องหมายคำถามและหัวเราะ โฆษกของ Tencent เข้าร่วมในนามของไอชีอีไม่คิดเลยว่าโยคูจะร่วมโพสต์ด้วย บางคนแสดงความคิดเห็นว่าที่ตลกที่สุดเรื่องหนึ่งบนอินเทอร์เน็ตนั่นก็คือเซียวจ้านเป็นโฆษกของ Tencent และไปเข้าร่วมงานในนามของไอชีอีด้วยเหตุนี้โยคูจึงส่งภาพรอยเตอร์ไปก่อน การโต้ตอบระหว่างแพลตฟอร์มแบบนี้ ไม่เพียงแต่ทำให้ชาวเน็ตเห็นกระแสแห่งความตื่นเต้นเท่านั้น แต่ความคิดเห็นด้านล่างได้แสดงออกถึงจิตวิญญาณของพวกเขาอีกด้วยนะคะ Tencent Video บอกว่า อย่าถู ไอชีอีบอกว่าฉันจะไปที่นั่นในนามของฉัน โยคูบอกว่าฉันไปก่อนนะ แพลตฟอร์มให้ความสำคัญกับความนิยมของเซียวจ้าน และพวกเขาได้ให้ความสำคัญกับการสนับสนุนของผู้ชมสำหรับเซียวจ้าน ชื่อของเซียวจ้านไม่ได้เป็นตัวแทนของบุคคลอย่างแน่นอน แต่เป็นกลุ่มคนที่สนับสนุนและสนับสนุนเซียวจ้าน อาจกล่าวได้ว่าชื่อเสียงของเซียวจ้าน คือเท่ากับการจราจรที่ร้อนแรง แม้ว่าจะมีการวิพากษ์วิจารณ์และความคิดเห็นของสาธารณชนมากมาย เกี่ยวกับเซียวจ้านก็ตาม แต่เขาก็เป็นคนที่ถูกพูดถึงอย่างร้อนแรงบนอินเทอร์เน็ต ความนิยมของเซียวจ้านในวันนี้ เกิดจากการสนับสนุนและความรักของผู้ชมที่มีต่อเขา พลังงานในตัวเขาแสดงถึงความนิยม และยังแสดงถึงการยอมรับของผู้ชมที่มีต่อเขาอีกด้วย บอกเลยว่างานนี้ในฐานะปาร์ตี้ที่ชาวเน็ต และคนดูต่างตั้งตารอคอย ไม่เพียงแต่จะได้เห็นไอดอลและนักแสดงที่อยากเห็นบนเวทีนี้เท่านั้น แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ได้ดูพรมแดงของพวกเขา ได้เห็นหนุ่มหล่อและสาวสวยบนเวทีที่สดใหม่ ในพิธีอันยิ่งใหญ่นี้ ในขณะเดียวกันรายชื่อผู้เข้าร่วมงานในครั้งนี้ ก็แข็งแกร่งมากเช่นเดียวกันค่ะ โฆษกของ Tencent Video ในต่างประเทศ ทั้งสี่คนก็เข้าร่วมในงานนี้ด้วยเช่นกันค่ะ เซียวจ้าน หยางมี่ หยางหยาง และตีลี่เลือป่า จากภาพรอยเตอร์ถูกเปิดเผยทีละภาพ แม้ว่ารูปถ่ายจะน้อยไปหน่อย และเบลอ ก็ยังหยุดไม่ได้ถึงความหล่อและความสวยของพวกเขา เซียวจ้านบนพรมแดงสวมชุดสูทสีดำ และเสื้อเชิ้ตสีขาว คอเปิดที่ดูสบายๆและไม่เป็นทางการ บนเวที อีกภาพบนเวทีของเซียวจ้าน เขาสวมเสื้อสีเขียวทหารและกางเกงขายาวสีดำ ด้วยท่าทางที่ตรงไปตรงมาและมองไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ชาวเน็ตบางคนบอกว่าตอนนั้นเขาไม่ใช่เซียวจ้าน แต่เป็นกุ้ยเย่ การแสดงที่ยอดเยี่ยมของเซียวจ้านสะกดใจผู้คน เขาได้ทำให้หลายคนยอมรับเขาไปแล้ว เมื่อมีคนพูดถึงกุ้ยเย่เราก็จะนึกถึงเซียวจ้านในทันที แม้จะผ่านไปกว่า สิบ วันแล้วตั้งแต่เอ็ดฟอร์ดจบลง ความแข็งแกร่งยังคงน่าทึ่งอย่างมากค่ะ นายเหมาเหยียนได้คว้าแชมป์ทั้งหมด สามสิบเอ็ด วันติดต่อกัน รายงานที่เกี่ยวข้องได้รับความสนใจอย่างต่อเนื่อง จากผู้อ่านและการอภิปรายอย่างดุเดือด ชาวเน็ตเชื่อว่าละครทหารนั้นน่าตื่นเต้น และได้บรรยากาศทางทีวีมากกว่า กุยเย่ได้สืบทอดอุปนิสัยของพ่อมา แต่ไม่พึ่งพาความรุ่งโรจน์ของพ่อ เขามุ่งมั่นพัฒนาตนเอง ส่งเสริมความรู้ และไม่เคยเปลี่ยนความคิดเดิมของเขา แม้จะมีอุปสรรคมากมาย เขาเป็นแบบอย่างให้คนหนุ่มสาวร่วมสมัย ได้เรียนรู้จากกุยเย่ แฟนๆหวังว่ากองทัพเอสจะสามารถออกอากาศต่อไป เพื่อให้ผู้คนสามารถเรียนรู้ได้จากเรื่องนี้มากขึ้น และสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนได้มากขึ้น ข่าววิทยุและโทรทัศน์ปักกิ่ง ได้เปิดเผยต่อชาวเน็ตว่ากองทหารเอสกำลังจะออกอากาศในรอบที่สอง โปรดติดตามวันเวลาในการออกอากาศอีกครั้ง อันที่จริงแล้วซีรีส์ทีวีที่มีความลึกและหนาโดยเฉพาะ บทบาทของกู้เย่นั้น แข็งแกร่งและเต็มอิ่ม ไม่ต้องสงสัยเลยว่าจะออกอากาศเป็นรอบสอง หรือหลายๆรอบ และพลังบวกของเขาควรที่จะแพร่กระจายมากขึ้น แบรนด์ดังจำนวนหนึ่งที่ร่วมมือกับเซียวจ้าน ได้ปล่อยสื่อออกมาทีละชิ้น และการจัดเตรียมของเซียวจ้านสำหรับเทศกาลฤดูใบไม้ผลิในปีนี้ก็ปรากฏขึ้นทีละอย่าง งานกาล่าเทศกาลฤดูใบไม้ผลิของวงการวรรณกรรมและศิลปะของจีน เรียกว่างานกาล่าเทศกาลฤดูใบไม้ผลิของสหพันธ์วรรณกรรม ซึ่งนับเป็นครั้งแรกที่เซียวจ้านได้ปรากฏตัวบนเวทีของงานกาล่าเทศกาลฤดูใบไม้ผลิของสหพันธ์วรรณกรรม มีรายงานว่าเซียวจ้านจะร่วมมือกับหูเซี่ยในครั้งนี้เพื่อร้องเพลง The Lovely Person เพื่อเป็นการยกย่องทุกคนที่ปกป้องมาตุภูมิในวันที่สองของปีใหม่ เซียวจ้านจะเข้าร่วมพิธีประจำปีของ China Internet Audio Visual ปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งจะจัดขึ้นโดยหน่วยงานวิทยุภาพยนตร์และโทรทัศน์ของรัฐ พัฒนาการของเซียวจ้านตั้งแต่คัมแบ็กต้องบอกเลยว่าร้อนแรงมาก และไม่เคยหยุดนิ่งในด้านทักษะการแสดงและอื่นๆ การออกอากาศเรื่อง เอ็ดฟอร์ด ล่าสุด กุยเย่ได้ทำให้ความร้อนแรงของเซียวจ้านยิ่งลุกโชนเพิ่มขึ้นไปอีก และได้รับคำชมอย่างล้นหลาม การถ่ายทำเรื่องอี้กูเหยาเพิ่งเสร็จสิ้นไป และข่าวลือทางอินเทอร์เน็ตเรื่องใหม่ The Sea in the Dream ก็กำลังเตรียมการเช่นเดียวกันค่ะ เมื่อไม่กี่วันก่อนมีรายงานทางอินเทอร์เน็ตด้วยว่า เซียวจ้านจะร่วมมือกับแจ็คกี้ชานในภาพยนตร์ตำรวจ และผู้ก่อการร้ายเรื่องเบลด และคุณหมอกู้เว่ยก็จะออกอากาศไม่เกินเดือนมิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสอง ต้องบอกว่าข่าวดีของเซียวจ้านในปีนี้มีมากจริงๆ ความเป็นเลิศและบุคลิกของเขานั้นดีมาก ในหัวใจของผู้ชมที่รู้จักเขา และอนาคตของเซียวจ้านสามารถคาดหวังได้ ล่าสุดกู้เย่ได้ครองตำแหน่งดัชนีตัวละครเหวยป๋อ เป็นเวลาสี่สัปดาห์ติดต่อกัน ดัชนีใหม่ทำสถิติสูงสุดใหม่อีกครั้ง ความสามารถในรายงานการต่อสู้ครั้งสุดท้ายนั้น สูงสุด พื้นที่แสดงความคิดเห็นทางออนไลน์ของเซียวจ้าน แต่จุดสูงสุดที่ เก้าพันสองร้อยแปดสิบเก้า กู้เย่ครองความนิยมสูงสุดถึง แปดสิบหกจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ของความสนใจของตัวละคร หัวข้อเดียวของเซียวจ้าน กู้เย่ และเอ็ดฟอร์ดของเซียวจ้าน มียอดวิวสูงเกิน ยี่สิบสองจุดแปดศูนย์ พันล้านครั้ง เป็นผู้นำเครือข่ายทั้งหมดในหลากหลายมิติ นอกเหนือจากงานที่ยิ่งใหญ่นี้แล้ว เซียวจ้านยังมีอีกหนึ่งเวทีในช่วงเทศกาลฤดูใบไม้ผลิ ขั้นตอนนี้สามารถพูดได้อย่างภาคภูมิใจอย่างมาก อย่างที่เราทราบกันดีว่าในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์นี้ เป็นพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาว ในวันนี้ผู้คนทั่วประเทศได้รอคอยกันมานานแล้ว ในฐานะทูตส่งเสริมฮอกกี้น้ำแข็ง เซียวจ้านจะมีการแสดงพิเศษในวันดังกล่าว การแสดงของเซียวจ้านเป็นเรื่องเกี่ยวกับโอลิมปิกฤดูหนาวทั้งหมด ในอดีตที่ผ่านมาเซียวจ้านยังได้เข้าร่วมในกิจกรรมสำคัญสำคัญมากมาย แต่ดูเหมือนว่าเซียวจ้านจะเข้าร่วมในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬานี้ เป็นครั้งแรก กิจกรรมทั้งสองนี้ทำให้เซียวจ้านยุ่ง และยุ่งมาก ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นกิจกรรมที่ได้รับความนิยมและทุ่มเทอย่างมาก ดังนั้นชาวเน็ตจะตั้งตารอการแสดงของเซียวจ้านในทั้งสองรายการนี้มากยิ่งขึ้น ล่าสุดมีข่าวของเซียวจ้านบนแถบเกมของ JiangwangIII บ่อยๆ ข่าวการวางแผนเกมของ JiangwangIII มีการใส่ร้ายและป้ายสีต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเซียวจ้าน โดยผู้เล่นได้รับการอัปโหลดบนอินเทอร์เน็ต ทำให้เกิดความโกลาหลต่างๆมากมาย หลายคนอดกังวลไม่ได้ว่าจะมีปัญหาคล้ายๆกับเหตุการณ์ สองสองเจ็ด ที่เกิดขึ้นในปีที่แล้วอีกหรือไม่ อย่างไรก็ตาม คราวนี้สตูดิโอของเซียวจ้านทำได้ดีมาก เขาสามารถตอบโต้กับเหตุการณ์นี้ได้โดยเร็วที่สุด โดยการออกจดหมายของสำนักกฎหมายเซี่ยงไฮ้จูดที่ได้รับการยินยอมจากเซี่ยเหมิน Midsummer Moon Culture Media Co Limited หรือสตูดิโอของเซียวจ้าน เพื่อหยุดการกระทำที่ละเมิด ดูหมิ่น หยุดเผยแพร่ข้อมูลเท็จและการละเมิดที่ต้องสงสัยทั้งหมดต่อเซียวจ้าน ในทันที เขาใช้อาวุธทางกฎหมายเพื่อปกป้องสิทธิ์และผลประโยชน์ของเขาเอง และปราบปรามพฤติกรรมเลวร้ายดังกล่าว ได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่รอช้า หลังจากที่ช่อง ซี ซี ที วี ได้ทราบข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ เขาพร้อมที่จะปกป้องและสนับสนุนเซียวจ้าน รวมทั้งได้ปล่อยภาพพร้อมแคปชั่นว่า ถูกหรือผิดขึ้นอยู่กับตนเอง ชื่อเสียงขึ้นอยู่กับผู้อื่น ไม่มีคำว่ากำไรหรือขาดทุน ได้แสดงความเห็นอย่างกระชับในเรื่องนี้ พร้อมทั้งสรุปหลักการที่คล้ายคลึงกันในเรื่องนี้ ในชีวิตของเราไม่มากก็น้อยมักจะเจออะไรแบบนี้ เราต้องรักษาใจเดิมไว้ ไม่มีอิทธิพล ไม่ทำตามที่คนอื่นพูด ในการตอบโต้การใส่ร้ายและการใส่ร้ายที่เป็นอันตรายของเซียวจ้าน ผู้คนจากทุกสาขาอาชีพได้แสดงความคิดเห็น โดยหวังว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะสามารถควบคุมความรุนแรง ในโลกไซเบอร์ได้ จำเป็นต้องจัดการและควบคุมความรุนแรงในโลกของไซเบอร์ หลายคนได้รับบาดเจ็บจากความรุนแรงในโลกไซเบอร์นี้ แต่เซียวจ้านเป็นศิลปินที่มีสามมุมมอง มีพลังบวกในสายตาของแบรนด์ใหญ่ และสถานีโทรทัศน์ และเขาจะไม่ถูกรบกวนด้วยคำพูดบนอินเทอร์เน็ต เซียวจ้านได้กลายเป็นแขกรับเชิญของกล้องวงจรปิด หรือช่อง ซี ซี ที วี อีกครั้ง และเซียวจ้านก็มีส่วนร่วมในการส่งเสริมโอลิมปิกฤดูหนาว พร้อมกับเช็คอินไปกับเซียวจ้านในรายการ My Winter Olympic Adventure ของช่อง ซี ซี ที วี เชียร์กีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวที่ปักกิ่ง พร้อมเชียร์กีฬาน้ำแข็งและกีฬาหิมะของจีนไปด้วยกันนะคะ และในวันนี้พี่ปานก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ